จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนแนวทางใหม่ของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยครั้งที่1นะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้สำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนของเราก็มีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มทำการนะคะคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก4นะคะ11 11บวกอีก1คงที่นะคะได้12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวกอีก1ได้3จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725จะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน725เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก725เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1ค่ะหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข1 1บวก4นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6ได้เลขเด่น6 6บวก1นะคะได้3ขออภัยนะคะท่านผู้ชม6บวก1นะคะได้7มองตัวเลขเด่นเลข3ตัวนี้ก็พูดมาเลข3นะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7นะคะจะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก261สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน261เพราะฉะนั้น สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก261เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข1 1บวก3ได้4 4บวก1นะคะได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1ได้6นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก750 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน750เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของ10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก750สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก1นะคะได้5 5บวก1ได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่ได้7นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก475จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ475เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก475เลข7หลักสิบบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบบนของเราเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ หลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข2 2บวก8นะคะได้10 10บวก1นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก1คงที่นะคะได้2จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนสูตรคำนวณใหม่ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ